พี่ถึงตาบ้างทำลาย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 อะทำลายอะเอปี่เอปี่ทำลายเอปี้ทำลายเอนี่อยู่เอพีอยู่โอ้น้องเล่นไรคะหนีมือนีมือนีมือ อะไรอ่ะลูกอะไรอ่ะเอาอะไรไปดมข้าวข้าวไหนมีข้าวหมูติดฟันหมูติดฟันูอ